ข้อ 1 ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ 1. การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์มีความเร็วคงที่ 2. การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์มีความเร็วแนวราบคงที่ 3. การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์มีความเร่งคงที่ ตอบข้อคอควาย ข้อ 2 และข้อ 3 เพราะข้อ 2 ถูกตามทฤษฎีแนวราบมีความเร็วคงที่ ข้อ 3 ถูกเพราะการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์มีความเร่งคงที่เท่ากับค่า g ความเร่งแนวราบเป็น0ข้อ 1 ผิดเพราะการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์เกิดการเคลื่อนที่ในแนวราบและแนวดิ่งพร้อมกันทำให้ความเร็วไม่คงที่ ข้อ 2 นักเรียนคนหนึ่งดีดเหรียญออกจากขอบโต๊ะที่สูงจากพื้น 5 เมตร ด้วยความเร็วแนวระดับ 2 เมตรต่อวินาที ความเร็วขณะเหรียญตกไกลจากขอบโต๊ะกี่เมตร วิธีทำต้องการหา Sx จาก Sx เท่ากับ ux คูณ t ต้องการหา t จากสมการ sy เท่ากับ uy บวก uy คูณ t บวก1ส่วน2 gt กำลัง2 5 เท่ากับ1ส่วน2คูณ10คูณ t กำลัง2ย้ายสมการได้ t กำลัง2เท่ากับ1 t เท่ากับ1วินาที แทนลงในสมการที่ 1 sx เท่ากับ2คูณ1 sx เท่ากับ2เมตร ตอบจอจานไม่มีข้อถูก ข้อ 3 พีระปาหินด้วยความเร็วต้น 10 เมตรต่อวินาที ทำมุม 45 องศากับแนวดิ่ง หินลอยสูงที่สุดเท่าไหร่ วิธีทำต้องการหา sy max sy max เท่ากับ u กำลัง2 sin กำลัง2ซีตาส่วน 2g แทนสมการ sy max เท่ากับ 10กำลัง2คูณรูท2ส่วน2กำลัง2ส่วน2คูณ10 sy max เท่ากับ100คูณ2ส่วน4ส่วน20 20 ตัด 100 เหลือ 5 sy max เท่ากับ 2.5 เมตร ตอบจอจานไม่มีข้อถูก ข้อ 4 ชายนายขว้างหินทำมุม A ดังรูป ได้แนวการเคลื่อนที่เป็นเส้นประ ต่อมาลองปาใหม่ ด้วยความเร็วต้นและหินก้อนเดิม ได้มุม B ซึ่งมีแนวการเคลื่อนที่เป็นเส้นทึบ ข้อใดกล่าวถูกต้องกอไก่การเคลื่อนที่เส้นประและเส้นทึบใช้เวลาเท่ากัน เพราะได้ระยะทางในแนวราบเท่ากัน ขอไข่ผลรวมมุม A และ B มีค่าเท่ากับ 90 องศา คอควายความเร็วณจุดสูงสุดของทั้งสองแนวการเคลื่อนที่เท่าเดิม งองูความเร็วขณะกระทบพื้นของสองแนวมีค่าเท่ากัน ตอบข้อขอไข่เพราะจากทฤษฎีถ้าปาวัตถุมวลเดิมความเร็วต้นเท่าเดิมแล้ว วัตถุตกในตำแหน่งเดียวกัน จะได้ว่ามุมรวมกันเท่ากับ 90 องศา ข้อ 5 นายโรมันตินัมขว้างมวล m ขึ้นจากพื้นด้วยความเร็ว u ทำมุมซีตากับแนวราบ บนพื้นโลกพบว่ามวลตกได้ไกลที่สุด 16 เมตร แต่ถ้าเขานำการทดลองนี้ไปขว้างบนดวงจันทร์ ที่มีความเร่งจากการตกเสรีเป็น1ส่วน6เท่าของที่ผิวโลก โดยการทดลองเหมือนกันทุกประการอยากทราบว่า ระยะสูงสุดที่มวล m เคลื่อนที่ได้บนดวงจันทร์มีค่ากี่เมตร วิธีทำหา Sx max และ Sy max Sx max หาจาก 2u กำลัง2 sin ซีตา cos ซีตาส่วน g แทนสมการ 16 เท่ากับ 2 คูณ u กำลัง2คูณรูท2ส่วน2คูณรูท2ส่วน2ตัดกันส่วน 10 16 เท่ากับ 2 คูณ u กำลัง2ส่วน 10 ได้ u กำลัง2เท่ากับ 160 ส่วน 2 u กำลัง2เท่ากับ 80 แทนในสมการ sy max ของดวงจันทร์ เท่ากับ u กำลัง2 sin กำลัง2ซีตาส่วน 2g ได้เท่ากับ 80 คูณรูท2ส่วน2ยกกำลัง2ส่วน1ส่วน6คูณ2คูณ10 sy max เท่ากับ 80 ส่วน1ส่วน6คูณ20 ตัดกัน sy max ได้ประมาณ 24.0 ตอบข้ององู ข้อ 6 ข้อใดกล่าวผิดเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์กอไก่ความเร็วณจุดสูงสุดมีค่าเป็น0ขอไข่ความเร่งของการเคลื่อนที่มีค่าคงที่เท่ากับค่า g คอควายเป็นการเคลื่อนที่ภายใต้แรงโน้มถ่วงโลกเพียงแรงเดียวเท่านั้น งองูการเคลื่อนที่ในแนวราบมีความเร็วคงที่ ตอบข้อกอไก่เพราะจากทฤษฎีปาวัตถุขึ้นณจุดสูงสุดจะมีความเร็วในแนวราบเป็น v เท่ากับ vx หรือ vx เท่ากับ ux ข้อ 7 เทพอัคคีเตะบอลจากกลางสนามลอยไปตกที่ขอบประตู พบว่าเป็นระยะไกลสุดที่เขาทำได้ ข้อใดน่าจะเป็นความสัมพันธ์ของระยะทางในแนวราบ และระยะทางในแนวดิ่งของการเคลื่อนที่ของบอลในครั้งนี้ จากรูปตอบกราฟข้ององู เพราะจากการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ได้ระยะไกลสุดทำมุม 45 องศา Sx จะมากกว่า Sy และ Sy ส่วน Sx เท่ากับ sin ซีตาส่วน4 cos ซีตา Sy ส่วน Sx เท่ากับ1ส่วน4คูณแทนซีตาตอบข้ององูเพราะ Sx เป็น 4 เท่าของ Sy ข้อ 8 นักรบยิงปืนใหญ่ที่อยู่บนพื้นราบ ด้วยความเร็ว 20 เมตรต่อวินาที ทำมุม 60 องศากับแนวดิ่ง ข้ามกำแพงที่มีความสูง 4 เมตร พบว่าตกห่างจากจุดยิง 20 รูท 3 เมตร ข้อใดกล่าวถูกต้อง วิธีทำหา sy max และ sx max sy max เท่ากับ u กำลัง2 sin กำลัง2ซีตาส่วน 2g แทนสมการได้เท่ากับ 20 ยกกำลัง2คูณรูท3ส่วน2ยกกำลัง2เท่ากับ 20 คูณ3ส่วน4ตัดกันเท่ากับ 15 เมตร sx max เท่ากับ 2u กำลัง2 sin ซีตา cos ซีตาส่วน g ได้เท่ากับ2คูณ20 ยกกำลัง2คูณรูท3ส่วน2คูณ1ส่วน2ส่วน 10 เท่ากับ 80 คูณรูท3ส่วน4ตัดกันเหลือ 20 รูท3ตอบ ข้ององูปรากฏการณ์นี้เป็นจริง ข้อ 9 การทดลองแกว่งเชือกยาว L เมตร ให้เคลื่อนที่เป็นวงกลมในแนวดิ่งดังรูป ที่ตำแหน่งใดมวลมีค่าความเร็วต่ำที่สุด ที่ทำให้การวงกลมแนวดิ่งเป็นแบบสมบูรณ์ ตอบตำแหน่งกอไก่เพราะจากทฤษฎีวงกลมแนวดิ่งสมบูรณ์จะมีค่าความเร็วณจุดสูงสุดน้อยที่สุด ข้อ 10 นาทีชนนำเชือกเบายาว 1 เมตร ปลายข้างหนึ่งผูกติดมวลครึ่งกิโลกรัม อีกข้างแกว่งเป็นวงกลม โดยระนาบของวงกลมตั้งฉากพื้นราบ พบว่าความเร็วในการเคลื่อนที่เท่ากับ 2 เมตรต่อวินาที อยากทราบว่าแรงตึงเชือกที่ตำแหน่งต่ำสุดมีค่าเท่ากับเท่าใด วิธีทำจาก FC เท่ากับ mv กำลังสองส่วน r FC เท่ากับ 0.5 คูณ 2 ยกกำลังสองส่วน 1 เท่ากับ 2 นิวตัน หา tension ที่ตำแหน่งต่ำสุดจากสูตร T ลบ mg เท่ากับ FC แทนสมการ T ลบ 0.5 คูณ 10 เท่ากับ 2 tension เท่ากับ 7 ตอบคอควาย 7 นิวตัน ข้อ 11 ถ้าถนนโค้งราบรัศมี 5 เมตร พบว่ารถยนต์เข้าโค้งด้วยอัตราเร็ว 20 เมตรต่อวินาที ปลอดภัยพอดี แสดงว่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างถนนกับล้อรถมีค่าเท่าใด วิธีทำจากมิวเท่ากับ v กำลังสองส่วน rg แทนมิวเท่ากับ 20 กำลังสองส่วน 5 คูณ 10 มิวเท่ากับ 400 ส่วน 50 ได้มิวเท่ากับ 8 ตอบข้อคอควาย ข้อ 12 ถนนควรเอียงกี่องศากับพื้นราบ ถ้าต้องการให้รถเลี้ยวโค้งรัศมี 5 เมตร ด้วยความเร็ว 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อย่างปลอดภัย วิธีทำแปลง 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเมตรต่อวินาที 72 คูณ 5 ส่วน 18 เท่ากับ 20 เมตรต่อวินาที แทนในสมการแทนซีตาเท่ากับ v กำลังสองส่วน rg แทนซีตาเท่ากับ 20 กำลังสองส่วน 5 คูณ 10 เท่ากับ 400 ส่วน 50 เท่ากับ 8 ตอบขอไข่ แทนยกกำลังลบ 1 8 ข้อ 13 สุดสวยทำการทดลองแกว่งเชือกยาว 50 เซนติเมตรที่แขวนมวล 10 กรัม แล้วแกว่งเป็นวงกลมรัศมี 30 เซนติเมตรดังรูป ด้วยความเร็ว 2 เมตรต่อวินาที อยากทราบว่าแรงตึงเชือกมีค่ากี่นิวตัน จากรูป tension ทำมุม 37 องศากับพื้นราบ แตก tension เป็น TY และ TX TX เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง จะได้ว่า TX เท่ากับ FC วิธีทำแปลงรัศมี cm เป็นเมตร ได้ 0.3 เมตร เปลี่ยนมวล 10 กรัมเป็น 0.01 กิโลกรัม แทนในสมการ TX เท่ากับ FC ได้ว่า T sin 37 องศาเท่ากับ mv กำลังสองส่วน r T คูณ 0.6 เท่ากับ 0.01 คูณ 2 ยกกำลัง 2 ส่วน 0.3 T เท่ากับ 0.04 ส่วน 0.3 คูณ 1 ส่วน 0.6 ได้ tension ประมาณ 0.222 นิวตัน ตอบจอจานไม่มีข้อถูก ข้อ 14 รถมวล 100 กิโลกรัมเคลื่อนที่บนเนินโค้งรัศมี 10 เมตร ด้วยความเร็ว 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังรูป อยากทราบว่าณตำแหน่งยอดเนินเขา แรงที่พื้นเนินเขากระทำกับรถนี้มีค่ากี่นิวตัน กำหนดค่า g เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง วิธีทำจากรูปแรง N ดันพื้นรถขึ้น mg ดึงลง จะได้ว่า mg ลบ n เท่ากับ fc แทนสมการ 100 คูณ 10 ลบ n เท่ากับ 100 คูณ 20 ยกกำลังสองส่วน 10 1,000 ลบ n เท่ากับ 4,000 ลบ n เท่ากับ 3,000 n เท่ากับลบ 3,000 ได้ n เท่ากับลบ 3 กิโลนิวตัน ตอบข้อจอจานไม่มีข้อถูก ข้อ 15 เด็กแว้นประจำซอยควรอิงรถทำมุมกี่องศากับแนวราบ ถ้าต้องการเลี้ยวโค้งบนถนนราบรัศมี 12 เมตร ด้วยความเร็ว 14.4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้อย่างปลอดภัย กำหนดค่า g เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง แทน 53 เท่ากับ 4 ส่วน 3 แทน 37 เท่ากับ 3 ส่วน 4 แทน 45 เท่ากับ 1 แทน 30 เท่ากับ 0.58 จากแนวรถจะได้ว่าการเอียงรถทำมุมกับพื้นราบ มุมซีตาและอัลฟาบวกกันต้องเท่ากับ 90 องศา วิธีทำต้องการหามุมอัลฟาได้เท่ากับอัลฟาเท่ากับ 90 องศาลบซีตาตั้งเป็นสมการที่ 1 หามุมซีตาจากแทนซีตาเท่ากับ v กำลังสองส่วน rg เปลี่ยน 14.4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็น 4 เมตรต่อวินาที แทนสมการแทนซีตาเท่ากับ 4 กำลังสองส่วน 1.2 คูณ 10 แทนซีตาเท่ากับ 16 ส่วน 12 ได้แทนซีตาเท่ากับ 4 ส่วน 3 ตอบแทน 53 องศา แทนในสมการที่ 1 อัลฟาเท่ากับ 90 องศาลบซีตาได้อัลฟาเท่ากับ 90 องศาลบ 53 องศา ตอบอัลฟาเท่ากับ 37 องศา ตอบข้อคอควาย ข้อ 16 นักเรียนคนหนึ่งทำการทดลองแกว่งเชือกยาวครึ่งเมตร ที่แขวนมวล m แล้วแกว่งเป็นวงกลมรัศมี 30 เซนติเมตรขนานพื้นราบ โดยมีแรงตึงเชือกทำมุม 53 องศากับพื้นราบ อยากทราบว่าด้วยความเร็วของการเคลื่อนที่เป็นวงกลมครั้งนี้มีค่ากี่เมตรต่อวินาที วิธีทำจาก t sin ซีตาส่วน t cos ซีตาเท่ากับ mg ส่วน mv กำลังสองส่วน r จะได้ t sin 53 องศา ส่วน t cos 53 องศา เท่ากับ rg ส่วน v กำลังสอง หา v กำลังสองแทนสมการ 0.4 ส่วน 0.5 ทั้งหมดหาร 0.3 ส่วน 0.5 ได้เท่ากับ 0.3 คูณ 10 ส่วน v กำลังสอง ย้ายสมการ v กำลังสองคูณ 0.4 ส่วน 0.5 เท่ากับ 0.3 คูณ 10 คูณ 0.3 ส่วน 0.5 ตัดกัน v กำลังสองคูณ 0.4 ส่วน 0.5 เท่ากับ 1.8 ได้ v กำลังสองเท่ากับ 2.25 v เดียวเท่ากับ 1.5 เมตรต่อวินาที ตอบข้อขอไข่ ข้อ 19 รถยนต์ที่เลี้ยวโค้งบนถนนได้อย่างปลอดภัย แรงสู่ศูนย์กลางของรถยนต์มีค่าเท่ากับข้อใด กอไก่ ผลต่างของแรงปฏิกิริยาในแนวตั้งฉากของพื้นถนนกับรถกับแรงโน้มถ่วงของโลก ขอไข่ แรงปฏิกิริยาในแนวตั้งฉากของพื้นผนังกับรถ คอควายแรงโน้มถ่วงของโลก งองูแรงเสียดทาน ตอบข้ององูเพราะจากทฤษฎีรถเลี้ยวโค้ง มีสภาพการเคลื่อนที่ได้จากแรงเสียดทาน ได้ว่าแรงเสียดทานเท่ากับ Fc หรือมิว n เท่ากับ Fc ข้อ 20 ปรากฏการณ์ใดไม่เป็นการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์กอไก่การยืนรดน้ำแปลงผัก ขอไข่การปาโป่งตามงานวัด คอควายการหมุนของกังหันลม งองู เครื่องบินโรยเกลือเพื่อสร้างฝนเทียม ตอบข้อคอควายเพราะกังหันลมหมุนอยู่กับที่ไม่เคลื่อนที่ในอากาศ โดยมีแรง mg กระทำกับมวลเพียงแรงเดียว